ศพที่11เสียงวิทยุสื่อสารที่ดังซ่าแทรกมาด้วยเสียงแตกพร่าที่ร้อนรนคือสัญญาณที่ปลุกให้ทุกคนใน มูลนิธิกู้ภัยรวมใจสามพร้าวต้องลุกขึ้นจากความง่วงงุนในกลางดึกคืนนั้น โค้ด1รับแจ้งอุบัติเหตุหมู่รถทัวร์โดยสารตกเหวบริเวณโค้งมรณะเขาใหญ่ธานี เบื้องต้นคาดว่ามีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากทุกหน่วยเตรียมกำลังสนับสนุนด่วน เก่งอาสาสมัครกู้ภัยหนุ่มไฟแรงวัย20ต้นๆที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้เพียง3 เดือนหัวใจเต้นระรัวเขามองหน้าพี่ใหญ่ หัวหน้าหน่วยกู้ภัยรุ่นเก่าผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมานับไม่ถ้วนพี่ใหญ่มีสีหน้าที่เคร่งขรึม และสงบนิ่งเป็นความนิ่งที่มาจากประสบการณ์ที่เห็นความตายมาจนชินชา เตรียมอุปกรณ์ตัดทางบอร์ดผ้าขาวไปให้ครบพี่ใหญ่สั่งเสียงเรียบงานนี้ยาว ขบวนรถกู้ภัยเปิดไซเรนแหวกความมืดมิดของคืนเดือนแรมมุ่งหน้าไปยังที่เกิดเหตุ ภาพที่พวกเขาเห็นเมื่อไปถึงคือนรกบนดิน รถทัวร์โดยสารขนาดใหญ่ฉีกขาดเป็นเศษเหล็กตกลงไปในเหวลึกข้างทาง เสียงร้องครวญครางของผู้บาดเจ็บเสียงร้องไห้ระงมของญาติที่เริ่มมาถึงที่เกิดเหตุ และกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งไปทั่ว ทีมกู้ภัยทำงานกันอย่างแข็งขัน ลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล และเริ่มภารกิจที่น่าหดหู่ที่สุดคือการนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากซากรถ เก่งแม้จะเคยผ่านการเก็บศพมาบ้างแต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป การเผชิญหน้ากับความตายพร้อมกันในปริมาณมากมันบั่นทอนจิตใจอย่างรุนแรง เขาเห็นภาพที่น่าสลดร่างที่ไร้วิญญาณในสภาพต่างๆเด็กผู้ใหญ่คนชรา ทุกคนล้วนแต่เป็นผู้โดยสารที่กำลังเดินทางกลับบ้านแต่กลับไม่มีวันไปถึง พี่ใหญ่ตะบากเขาเบาๆตั้งสติไว้ไอ้น้องเรามาที่นี่เพื่อช่วยพวกเขาทำให้ดีที่สุดให้เกียรติเขาแล้วพากลับบ้านให้ได้ คำพูดของพี่ใหญ่ช่วยให้เก่งมีกำลังใจขึ้น พวกเขาทำงานกันจนถึงรุ่งสาง ในที่สุดก็สามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งหมดขึ้นมาได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันยอดผู้เสียชีวิตณที่เกิดเหตุทั้งหมด10 ศพ ร่างไร้วิญญาณทั้ง10ถูกห่อด้วยผ้าขาวและนำขึ้นรถ เพื่อนำกลับไปพักไว้ที่ห้องเก็บร่างของมูลนิธิรอให้ญาติมาติดต่อรับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ขณะที่ขบวนรถกำลังเคลื่อนออกจากหุบเขามรณะแห่งนั้น เก่งมองย้อนกลับไปยังซากรถทัวร์ เขารู้สึกได้ถึงไอเย็นที่วูบผ่านและแว่วเสียงกระซิบของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ดังมากับสายลมว่า รอด้วย ที่มูลนิธิร่วมใจสามพร้าว ร่างของผู้เสียชีวิตทั้ง10ร่างถูกนำมาวางเรียงกันบนเตียงสแตนเลสในห้องเก็บร่าง เป็นห้องสี่เหลี่ยมสีขาวที่เย็นเฉียบและมีกลิ่นธูปอบอวลอยู่ตลอดเวลา เพื่อเป็นการให้เกียรติและปลอบประโลมดวงวิญญาณ ตามธรรมเนียมปฏิบัติของหน่วยกู้ภัยทุกครั้งที่มีการนำร่างผู้เสียชีวิตเข้ามา จะต้องมีการนับจำนวนและทำบันทึกอย่างเป็นทางการ อาร์ตไปนับจำนวนแล้วลงบันทึกด้วยพี่ใหญ่สั่งอาสาสมัครรุ่นน้องอีกคน อาร์ตพยักหน้าแล้วเดินเข้าไปในห้องเก็บร่างเพียงลำพัง ไม่ถึง5 นาทีเขาก็วิ่งหน้าตาตื่นออกมา พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ครับ แย่แล้ว มีอะไรวะ ศพมันเกินมาครับ อาร์ตพูดเสียงสั่น ผมนับได้11ศพครับ มึงจะบ้าหรือ พี่ใหญ่ตวาดตำรวจเขายืนยันแล้วว่ามี10ศพ มึงเมาขี้ตาหรือไง ไปนับใหม่ อาร์ตยืนยันว่าเขาไม่ได้ตาฝาด ในที่สุดพี่ใหญ่จึงต้องเดินเข้าไปนับด้วยตัวเอง เก่งและอาสาสมัครคนอื่นๆ ยืนรออยู่ข้างนอกด้วยความอยากรู้ ครู่ต่อมาพี่ใหญ่ก็เดินออกมาด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย10 ศพครบ มึงไปพักผ่อนไปอาร์ตคงจะเบลอ แม้พี่ใหญ่จะพูดยืนยันเช่นนั้น แต่เหตุการณ์นับศพเกินก็ยังคงเกิดขึ้น อาสาสมัครที่เข้าไปจัดเตรียมร่างกายของผู้เสียชีวิตต่างก็ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขานับได้11ร่าง แต่เมื่อพี่ใหญ่หรือหัวหน้าคนอื่นเข้าไปนับก็จะพบว่ามีเพียง10ร่างตามเดิมเสมอ บรรยากาศในมูลนิธิเริ่มมาคุก ทุกคนต่างหวาดผวา และไม่มีใครกล้าเข้าไปในห้องเก็บร่างคนเดียวอีก เรื่องราวยิ่งน่ากลัวขึ้นเมื่อเก่งซึ่งเป็นคนที่มีเซนส์อ่อนๆ เริ่มเห็น คืนหนึ่งเขาต้องเข้าไปนำเอกสารในห้องทำงานที่อยู่ติดกับห้องเก็บร่าง ขณะที่เขากำลังจะเดินกลับออกมาหางตาของเขาก็เหลือบไปเห็น ประตูห้องเก็บร่างที่ควรจะปิดสนิทกำลังแง้มอยู่เล็กน้อย และในช่องว่างของประตูนั้น เขาก็เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงยืน นิ่งอยู่ท่ามกลางร่างที่ถูกคลุมด้วยผ้าขาว เธอกำลังหันข้างให้เขาแต่เขาสัมผัสได้ว่าเธอกำลังร้องไห้ เก่งตกใจจนแทบสิ้นสติเขารีบวิ่งไปบอกพี่ใหญ่ แต่เมื่อทุกคนมาถึงประตูก็ปิดสนิทเหมือนเดิม และเมื่อเข้าไปตรวจสอบ ก็ไม่พบร่องรอยของใครอื่น นอกจากร่างทั้ง10ร่างที่นอนสงบนิ่งอยู่ กูว่ามีคนตามกลับมาว่าพี่ใหญ่พึมพำกับเก่งตามลำพัง เป็นวิญญาณที่ตายแถวๆนั้น แต่ไม่ได้ตายในอุบัติเหตุครั้งนี้ เขาอาจจะอยากขอส่วนบุญ หรืออาจจะอยากจะมาอยู่ด้วย ปริศนาของศพที่11ไม่ใช่แค่การนับพลาดอีกต่อไป แต่กำลังจะกลายเป็นการเผชิญหน้ากับดวงวิญญาณที่ไม่มีใครรู้จักและไม่มีใครต้องการ ความเฮี้ยนของศพที่11เริ่มรบกวนการทำงานของหน่วยกู้ภัยมากขึ้น มีเสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังมาจากในห้องเก็บร่างทุกคืน ไฟในห้องมักจะติดติดดับดับๆเอง และที่น่ากลัวที่สุดคือมีอาสาสมัครบางคนถูกผีอำ พวกเขาเล่าว่ามีผู้หญิงมายืนร้องไห้อยู่ปลายเตียงแล้วพูดซ้ำๆว่า ทำไมทำไมไม่พาหนูกลับมาด้วย พี่ใหญ่รู้ดีว่าหากปล่อยไว้แบบนี้ขวัญและกำลังใจของทีมจะพังหมด เขาต้องหาสาเหตุให้ได้ว่าวิญญาณตนนี้คือใครและต้องการอะไร เขาและเก่งตัดสินใจย้อนกลับไปสืบข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติเหตุรถทัวร์อีกครั้ง พวกเขาติดต่อไปยังบริษัททัวร์เพื่อขอรายชื่อผู้โดยสารทั้งหมดในวันนั้น รายชื่อที่ได้มาทำให้พวกเขาต้องประหลาดใจ ในใบจองตั๋วมีรายชื่อผู้โดยสารทั้งหมด 11 คน แต่ในรายชื่อผู้ที่ขึ้นรถ Manifest ในวันเดินทางจริงกลับมีเพียง 10 คน ซึ่งตรงกับจำนวนผู้เสียชีวิต มีผู้โดยสารคนหนึ่งที่ไม่ได้เดินทางไปกับรถทัวร์มรณะคันนั้น เธอมีชื่อว่านางสาวอรอนงหรือออน พี่ใหญ่และเก่งนำชื่อนี้ไปสืบค้นต่อในโซเชียลมีเดีย และสิ่งที่พวกเขาพบก็ทำให้จิ๊กซอว์ทั้งหมดต่อติดกัน ออนเป็นหญิงสาววัยเดียวกับเก่งหน้าตาน่ารัก เธอได้โพสต์ status สุดท้ายใน Facebook เมื่อ3 วันหลังจากเกิดอุบัติเหตุ เป็นข้อความสั้นๆที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ขอโทษ ขอโทษนะทุกคน เราน่าจะไปกับพวกเธอในวันนั้น เพื่อนๆของเธอเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความเป็นห่วง แต่เธอก็ไม่ได้ตอบกลับใครอีกเลย เก่งลองโทรไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่อ่อนให้ไว้กับบริษัททัวร์ ผู้ที่รับสายคือแม่ของอ่อน และเธอก็ร้องไห้ออกมาทันทีที่ได้ยินว่าโทรมาจากหน่วยกู้ภัย แม่ของออนเล่าว่าออนได้เสียชีวิตแล้ว เธอฆ่าตัวตายในห้องนอนของเธอเอง หลังจากที่เธอทราบข่าวว่าเพื่อนๆของเธอทั้งหมดที่นัดกันจะไปเที่ยวด้วยกันได้เสียชีวิตในอุบัติเหตุรถทัวร์ ในวันนั้นอรทะเลาะกับแฟนหนุ่มอย่างรุนแรงทำให้เธอไปขึ้นรถไม่ทัน ความรู้สึกผิดที่ตัวเองเป็นคนเดียวที่รอดชีวิต ได้กัดกินหัวใจของเธอจนเธอไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ น้องเขาเฝ้าแต่พูดว่าเขาน่าจะตายไปพร้อมกับเพื่อน แม่ของอ่อนเล่าทั้งน้ำตา บัดนี้ทุกอย่างชัดเจนแล้ว ศพที่ 11 ไม่ใช่ผีตายโหงจากที่เกิดเหตุ แต่เป็นดวงวิญญาณของออนผู้โดยสารที่ตกค้าง ดวงจิตที่ผูกพันอยู่กับโศกนาฏกรรม และความรู้สึกผิดที่รุนแรงทำให้เธอปรารถนาที่จะเข้าร่วมเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต เธอเชื่อว่าเธอควรจะตายไปในวันนั้น เธอคือศพที่ 11 ที่แท้จริง เมื่อทราบความจริงทั้งหมด พี่ใหญ่และเก่งก็รู้ว่าพวกเขาจะทำเหมือนที่เคยทำกับวิญญาณเร่ร่อนตนอื่นๆไม่ได้ การสวดมนต์ไล่หรือทำบุญกรวดน้ำให้เฉยๆ คงไม่เพียงพอ เพราะวิญญาณของอ่อนไม่ได้ต้องการส่วนบุญ แต่ต้องการการยอมรับและการให้อภัย พี่ใหญ่ได้วางแผนทำพิธีที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน เขาติดต่อไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้ง10 ราย เพื่อขออนุญาตจัดพิธีส่งวิญญาณหมู่ที่มูลนิธิ และที่สำคัญที่สุดเขาได้เชิญ แม่ของออนมาร่วมในพิธีด้วย เขาได้จัดเตรียมโลงศพจำลองที่ว่างเปล่าขึ้นมาอีกหนึ่งใบ เป็นโลงศพใบที่11สำหรับออน ในคืนทำพิธี โลงศพทั้ง11ใบถูกนำมาตั้งเรียงกันในห้องโถงใหญ่ของมูลนิธิ ญาติของผู้เสียชีวิตและเหล่าอาสาสมัครกู้ภัยยืนรายล้อมด้วยความสงบ แม่ของออนยืนอยู่หน้าโลงศพใบที่11ในมือของเธอกำรูปถ่ายของลูกสาวไว้แน่น พระสงฆ์9รูปเริ่มสวดบทพุทธมนต์ เสียงสวดดังกังวานสร้างบรรยากาศที่ทั้งขลังและวังเวง เก่งยืนอยู่ไม่ไกลจากแม่ของออน เขารู้สึกได้ถึงไอเย็นที่ก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ และเขาก็เห็นเธอ ร่างโปร่งแสงของออนปรากฏขึ้นข้างๆโลงศพที่ว่างเปล่าใบนั้น เธอยืนก้มหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น ร่างของเธอสั่นเทาด้วยความรู้สึกผิดและความโดดเดี่ยว ออนลูกแม่ แม่ของออนเอ่ยเรียกชื่อลูกสาวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ตามที่พี่ใหญ่ได้แนะนำไว้ วิญญาณของอรสะดุ้งแล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองแม่ของเธอ มันไม่ใช่ความผิดของลูกนะออน ไม่ใช่ความผิดของลูกเลย แม่พูดทั้งน้ำตา ทุกคนไม่มีใครโกรธหนูเลยลูก เพื่อนๆเขาก็คงอยากให้หนูมีความสุข กลับบ้านเรานะลูก กลับบ้านนะ ไปอยู่กับแม่นะ ความรักของผู้เป็นแม่คือสายใยที่ทรงพลังที่สุด มันสามารถสื่อไปถึงดวงวิญญาณที่ทุกข์ทรมานที่สุดได้ ใช่ครับพี่อ่อน เก่งรวบรวมความกล้าแล้วพูดเสริมขึ้น พวกเรามารับพี่กลับบ้านแล้วครับ พี่ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ สิ้นเสียงของเก่ง เหล่าญาติของผู้เสียชีวิตคนอื่นๆ และอาสาสมัครกู้ภัยทุกคน ต่างก็พนมมือขึ้นแล้วกล่าวพร้อมกันว่า กลับบ้านเถอะนะไปสู่สุคตินะ คำพูดที่เต็มไปด้วยความเมตตาและการให้อภัย ได้ชะล้างความรู้สึกผิดออกจากดวงจิตของอ่อน ร่างของเธอที่เคยร้องไห้บัดนี้หยุดนิ่ง เธอมองไปรอบๆ มองทุกคน แล้วหันกลับมามองแม่ของเธอเป็นครั้งสุดท้าย บนใบหน้าที่ซีดขาวนั้น ปรากฏรอยยิ้มขึ้นจางๆ เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความโล่งใจและความขอบคุณ เธอค่อยๆก้มลงกราบแม่ของเธอ ก่อนที่ร่างโปร่งแสงนั้นจะค่อยๆเดินเข้าไปในโลงศพใบที่11แล้วสลายกลายเป็นละอองแสงสีขาวนวลหายไป บรรยากาศที่เคยหนักอึ้งและหนาวเหน็บพลันอบอุ่นและสว่างไสวขึ้นทันที ทุกคนในที่นั้นรู้สึกได้ถึงความสงบสุขที่เข้ามาแทนที่ หลังจากคืนนั้นก็ไม่เคยมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นที่มูลนิธิอีกเลย ศพที่เคยนับได้11ก็เหลือเพียง10ตามเดิม เก่งได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตการเป็นหน่วยกู้ภัย ว่าหน้าที่ของพวกเขาไม่ใช่แค่การเก็บร่างที่ไร้วิญญาณ แต่บางครั้งก็คือการนำทางดวงวิญญาณที่หลงทางให้ได้กลับบ้าน เพราะบางครั้งความตายที่น่าเศร้าที่สุด อาจไม่ใช่การเสียชีวิตในอุบัติเหตุ แต่คือการที่ต้องตายไปพร้อมกับความรู้สึกผิดและถูกทิ้งให้โดดเดี่ยว เป็นเหมือนศพที่11ที่ไม่มีใครต้องการและไม่มีใครนับรวม